เกมนี้มีเนื้อหาของความรุนแรงและการพรรณนาถึงเลือด ชื่อของตัวละครและบางสถานที่เป็นสิ่งที่สมมติขึ้น เรื่องราวได้รับแรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์จริงทางประวัติศาสตร์ ตอนที่ฉันอายุ8 ขวบ ฉันและแม่ พวกเราประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ โชคดีที่ฉันยังรอดมาได้ หลังอุบัติเหตุนั่น ทุกครั้งที่ฉันพยายามนึกถึงเรื่องราวของก่อนอายุ8 ขวบ ป่าสีดำที่ไร้ที่สิ้นสุด จะโผล่เข้ามาในห้วงความคิดของฉัน ตอนที่ฉันลืมตาขึ้นมา ฉันก็พบว่าตัวเองอยู่ในสถานีรถไฟที่ไม่คุ้นเคย ภูเขาถูกปกคลุมไปด้วยหมอกหนา เงาที่ทอดลงมาจากผืนป่ากำลังเคลื่อนไหว สถานีชิกานากิ ฉันคิดว่าฉันขึ้นรถไฟกลับไปแล้วซะอีก หมู่บ้านชิกานากิ คือหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เมืองคุโรโมริ ก่อนจะเกิดอุบัติเหตุครั้งนั้น ครอบครัวของฉันเคยอยู่ที่เมืองคุโรโมริมาก่อน พ่อของฉันแทบไม่เคยพูดถึงแม่ หรืออะไรที่เกี่ยวกับเมืองคุโรโมริเลย นี่มันกระเป๋าฉันนี่ ลองดูแล้วกัน เผื่อว่ามีอะไรที่สำคัญอยู่ข้างใน สัตว์โลกน่ารัก นิยายลึกลับเรื่องใหม่ของอาจารย์โคบายาชิ ฉันแทบอดใจไม่ไหวที่จะได้อ่านเลย แต่ฉันจะอ่านก็ต่อเมื่อฉันอยู่ที่บ้านแล้วเท่านั้นนะ ตั๋วรถไฟเที่ยวเดียว นี่มันตั๋วรถไฟกลับบ้าน ฉันคิดว่าฉันขึ้นรถไฟไปแล้วนะ ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ย การบ้าน ฉันกำลังจะขึ้นปี3แล้ว และการบ้านก็เยอะขึ้นเรื่อยๆเลย ฉันว่าทิ้งมันไว้ที่นี่แหละ รายการอ่านหนังสือ มันคือรายชื่อหนังสือที่พ่อของฉันบอกให้ฉันอ่าน หลังจากที่แม่จากไป พ่อก็กลายเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด เขาชอบให้รายชื่อหนังสือที่ฉันเอาไว้อ่านฆ่าเวลา ยิ่งไปกว่านั้น พวกเราก็แทบไม่คุยกันเลยด้วย ได้รับไฟฉาย โปสเตอร์เก่า หมู่บ้านชิกานากิ ดินแดนแห่งผลไม้ขอต้อนรับคุณ สามารถมองเห็นแสงจันทร์ได้ผ่านหน้าต่าง สถานีชิกานากิ ประตูล็อก เหมียว เจ้าแมวนี่พยายามจะบอกอะไรบางอย่าง เยี่ยมไปเลย ไม่เข้าใจสักนิด ไปดูที่อื่นก่อนแล้วกัน หลังจากจบบทสนทนาเนื้อเรื่อง คุณสามารถลองคุยกับตัวละครต่างๆอีกครั้งได้ การสนทนาซ้ำมักไม่ค่อยมอบข้อมูลที่สำคัญ เช่น ปริศนาหรือเนื้อเรื่อง แต่คุณอาจจะได้รู้จักตัวละครมากขึ้น และอาจจะได้พบอีสเตอร์เอ็กอย่างไม่ตั้งใจ เสียงปลดล็อกของประตูดังออกมาจากสถานีรถไฟ ความคืบหน้าสู่ฉากถัดไปจะปลดล็อกได้ก็ต่อเมื่อ วัตถุที่สำคัญทั้งหมดถูกวินิจฉัย ตามปกติแล้วจะมีสัญลักษณ์ปรากฏขึ้นบนวัตถุที่สำคัญ ถ้าหากคุณไม่สามารถไปสู่ฉากถัดไปได้ ลองมองหาวัตถุที่คุณได้มองข้ามไป แต่ไม่ใช่วัตถุหรือปริศนาทั้งหมดจะมีสัญลักษณ์ คุณสามารถวินิจฉัยหลายสิ่งที่ไม่มีสัญลักษณ์ได้ บางทีคุณอาจพบความลับที่น่าสนใจก็ได้ นี่ไม่ใช่เวลาเล่นกับแมวสินะ เสียงเหมือนบูดรถไฟเลย พื้นเสียหายหนักมาก เกิดเป็นหลุมขนาดใหญ่ที่มองไม่เห็นก้นบึ้ง แต่กลับมีขนนกสีขาวลอยอยู่ด้านบน ได้รับขนนกสีขาว ประตูมันล็อกแล้ว ลำโพงประกาศตกลงมาจากกำแพง มันยังส่งเสียงอยู่เลย
นี่คลื่น 85.4 ประกาศจากทางรถไฟชิกานากิ เพลิงสวรรค์จะร่วงลงมาดังพายุฝน เสียงกรีดร้องแห่งความเจ็บปวดจะดังก้องดุจลมกรรโชก เหนือหัวจะประจักษ์แก่สายตาและช่วยพ้นจากความทุกข์ยาก
ฟังดูเหมือนคำสอนของบางลัทธิเลย พูดถึงเรื่องนี้มีข่าวลือว่าช่วงปีหน้าโลกจะถึงกาลอวสานนี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกคำสอนของลัทธิที่เหมือนกันนี้ถึงได้ฟังดูเหมือนกันหมดเลย ขนนกส่องแสงสว่างออกมา เสียงซ่าปนไปกับเสียงโหยหวนจากสายลมนำพาฉันเข้าสู่ความมืด ตอนที่สติของฉันกำลังจะหมดลงฉันก็สัมผัสได้ถึงสายลมอ่อนๆฉันจึงได้รวบรวมกำลังทั้งหมดเพื่อยกเปลือกตาขึ้นมา และเมื่อฉันลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง ก็พบกับหญิงสาวผมเงิน นั่งอยู่เงียบๆใต้แสงจันทร์ที่กำลังสาดส่องลงมา ดวงตาของเธอช่างงดงามราวกับดอกพลัมที่ร่วงหล่นลงมาอยู่บนพื้นหิมะ ผู้หญิงคนนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน แถมห้องนี้ก็ดูไม่เหมือนก่อนหน้านี้เลย คือ หญิงสาวคนนี้ชี้ไปที่ริมฝีปากของเธอแล้วก็ส่ายหัว ฉันเสียใจด้วยค่ะ หญิงสาวหยิบสมุดบันทึกออกมา ชุดคำปรากฏขึ้นอย่างอัตโนมัติบนหน้าปกของสมุด ฉันถูกสาปทำให้พูดไม่ได้ คำสาปงั้นเหรอ ถ้าเธออยากรู้ว่าที่นี่คือที่ไหนและทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ ฉันคงไม่สามารถตอบได้ แต่ที่เธอและฉันต่างก็ติดอยู่ที่นี่เป็นเพราะคำสาป แต่ฉันรู้วิธีที่จะคลายคำสาป ถ้าเธออยากจะคลายคำสาปนี่จงไปที่โรงละครเมืองคุโรโมริ โรงละครของเมืองคุโรโมริ ที่นั่นมีหนทางที่จะลบล้างคำสาปได้อย่างนั้นเหรอ มันถูกเขียนเอาไว้ในหน้าแรกของสมุดเล่มนี้ โรงละครแห่งเมืองคุโรโมริมีพลังที่จะลบล้างคำสาปซ่อนอยู่ด้านใน สมุดเล่มนั้นไม่ใช่สมุดธรรมดาหรอ สมุดเล่มนี้ทำนายแม่นมากๆเลยนะ ดูตัวอย่างนี้สิ นี่ดูด้านบนนี้ มันบอกว่าฉันจะได้เจอเด็กผู้หญิงผมบ๊อบสีดำที่ดูค่อนข้างเย็นชา แล้วก็ดูบ้าเรียนหน่อยๆโดยบังเอิญ นี่มันแม่นสุดๆไปเลยไม่ใช่หรอ ยังไงก็เถอะ สมุดนี่ไม่เคยทำนายพลาด บางทีอาจจะเป็นการชี้นำจากทวยเทพก็ได้นะ งั้นพวกเราควรทำอะไรล่ะ ไปที่โรงละครเมืองคุโรโมริงั้นหรอ ก่อนที่พวกเราจะไปที่นั่น เธอต้องลบล้างเนนชาออกก่อน เนนชะ งั้นเหรอ เจ้าขนนกสีขาวที่เธอเพิ่งเก็บมา มันได้มอบพลังให้เธอด้วยเวทมนต์ของมัน และหนึ่งในพลังนั่นก็คือเนนชะ เมื่อเธอไปสัมผัสอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าที่ยังสามารถทำงานได้ตามปกติ เธอจะสามารถอ่านความทรงจำของมันได้ แล้วก็เข้าไปอยู่ในช่วงเวลานั้น งั้นที่ฉันมาที่นี่ก็เป็นเพราะฉันไปสัมผัสถูกลำโพงก่อนหน้านี้งั้นเหรอ ถูกต้อง และก็เป็นเพราะเนนชะ เจ้าลำโพงนั่นก็เลยกลับไปอยู่บนเพดานงั้นเหรอ ใช่แล้ว เนนชะพาเรากลับไปในช่วงเวลาณช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง และเมื่อเธอย้อนเวลากลับมา เจ้าลำโพงก็กลับไปแขวนอยู่ข้างบนนั่นเป็นที่เรียบร้อย และถ้าเธออยากจะหยุดใช้เนนชะ เธอก็แค่ไปแตะอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าที่เธอเคยใช้เนนชะก่อนหน้านี้ได้ ด้วยความสูงขนาดนั้น ถ้ากระโดดฉันก็คงจะแตะมันถึง แต่พื้นดูจะไม่แข็งแรงพอ ฉันรู้สึกเหมือนมันพร้อมจะพังลงทุกเมื่อเลยแหละ เธอสามารถแตะอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าอื่นได้นะ อุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าอื่นในพื้นที่เดียวกันสามารถใช้เนนชะได้ สมุดเล่มนี้มันเขียนไว้อย่างนั้น เธอได้สมุดเล่มนั้นมาได้ยังไง คิฮาระซัง นั่นเป็นความลับทางการค้า ฉันคงไม่สามารถตอบเธอได้ตอนนี้ เธอรู้ชื่อของฉันเหรอ ใช่ สมุดเล่มนี้บอกฉันนะ งั้นให้ฉันแนะนำตัวก่อนนะ ฉันชื่อว่าคิริทานิยูกิ เป็นนักเขียนเต็มเวลาน่ะ นักเขียนเหรอ เธอดูอายุเท่ากับฉันอยู่เลย เอาละ หยุดคุยเล่นกันแค่นี้แหละ รีบๆไปหาอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้า แล้วก็ใช้เนนชะได้แล้ว โอเค เธอเขียนหนังสืออยู่หรอ ใช่ และเส้นตายมันก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วด้วย สำนักพิมพ์จะแบล็คลิสต์ฉัน ถ้าฉันส่งต้นฉบับช้าให้แค่ครั้งเดียว ดูเหมือนชีวิตนักเขียนจะไม่ง่ายเท่าไหร่ แล้วเธอจะเขียนหนังสือเกี่ยวกับอะไรหรอ ตามปกติแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับตำนานแปลกๆ หรือข่าวแปลกๆนะ ยังไงก็เถอะ สำนักพิมพ์ได้เผยแพร่ เรื่องคุณค่าของซัปโปโร แล้วก็คุณค่าของเกียวโต เธอสามารถซื้อได้ที่ร้านหนังสือใกล้บ้านเลยนะ เธอเคยไปที่ซัปโปโรหรอ จริงๆก็ไม่ การเดินทางมีค่าใช้จ่ายนะ แล้วเงินค่าตอบแทนฉันก็ไม่พอด้วย งั้นเธอเขียนหนังสือได้ยังไงนะ ฮ่าฮ่า ไม่มีใครรู้หรอกถ้าหากว่าเราแต่งเรื่องขึ้นมาเองนะ จริงๆแล้วบ้านฉันอยู่ที่ซัปโปโรนะ ถ้าเธอไม่เคยไปที่นั่น ฉันว่าเธอคงไม่เข้าใจถึงความสวยงามของมันหรอก งั้นเหรอ งั้นฉันจะถือว่านั่นเป็นคำเชิญก็แล้วกัน คิฮาระจัง เธอเป็นคนเดียวที่สามารถช่วยฉันได้นะ โปสเตอร์หนังเทเทโร่เพื่อนรัก ฉันรู้จักหนังเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องของผู้หญิงสองคนกับแมว ป่าสีดำที่อยู่ไกลออกไป แต่ก็ถูกมองเห็นได้ผ่านหน้าต่าง นาฬิกายังคงเดินอยู่ บันไดถูกล็อกเอาไว้กับที่อย่างแน่นหนาโดยโซ่เหล็ก เก้าอี้ถูกเรียงอย่างเป็นระเบียบ ตู้ใส่ของถูกล็อกเอาไว้ด้วยแม่กุญแจสีรหัส ทำไมถึงมีตู้ใส่ของถูกล็อกด้วยแม่กุญแจอยู่ที่นี่เนี่ย คิริทานิซัง ตรงนี้มันมีแม่กุญแจใส่รหัสอยู่ มีคำใบ้เกี่ยวกับรหัสจากสมุดนั่นไหม ไม่ พวกเราไม่สามารถบังคับสมุดเล่มนี้ได้ บางครั้งพระเจ้าก็ทดสอบเราเหมือนกันนะ ตกใจหมดเลย จู่ๆเบาะรองนั่งก็ขยับ นี่มันมีเศษกระดาษอยู่ใต้เบาะรองนั่งด้วยนี่ โปสเตอร์เกี่ยวกับผลไม้ มันกลายเป็นสีเหลืองไปซะแล้ว ประกาศเตือนฉุกเฉิน หากผู้ใดพบบุคคลพกวัตถุต้องสงสัย เข้ามาภายในรถไฟ โปรดตั้งสติและติดต่อเจ้าหน้าที่อย่างทันท่วงที และหากมีการตรวจพบก๊าซที่ผิดปกติ โปรดปิดปากและจมูกของท่านด้วยผ้าที่เปียกและเคลื่อนตัวไปยังสถานที่ปลอดภัยที่ปราศจากก๊าซและไปยังโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดเพื่อวินิจฉัยความผิดปกติ 1995 เดือนเมษายน คณะกรรมการความปลอดภัยทางรถไฟแห่งเมืองคุรุมุริ 1995 ฉันยังจำเหตุการณ์แก๊สรั่วครั้งนั้นได้อยู่เลย มันน่าตกใจมากจริงๆนะ ดูเหมือนว่าโปสเตอร์นี้เพิ่งจะถูกแปะไม่นานนัก นั่นหมายความว่าฉันกลับมาอยู่ในช่วงปี 1995 มีวิทยุวางอยู่บนตู้เก็บของ วิทยุไม่ตอบสนอง ดูเหมือนว่าแบตเตอรี่หมดแล้ว เมื่อกี้คิริทานิซังบอกว่าอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าจะต้องทำงานได้ตามปกติ ฉันจึงจะสามารถใช้เนนฉะได้ ไปหาแบตเตอรี่อื่นมาใส่แทนละกัน ไปดูกระดาษที่เบาะรองนั่งก่อนแล้วกัน บางทีอาจจะมีเบาะแสอะไรบางอย่างก็ได้ เศษกระดาษที่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วอยู่ใต้เบาะรองนั่ง มีข้อความหวัดๆเขียนอยู่
เจ้าสิ่งนี้ต้องถูกซ่อนเอาไว้ ฉันตายแน่ถ้ามีใครเจอมันเข้า ถึงที่นี่จะปลอดภัย แต่ความจำฉันมันแย่ลงเรื่อยๆเลยนะสิ ฉันต้องเขียนโค้ดที่ฉันเท่านั้นที่เข้าใจ เบาะรองนั่งสีแดง เบาะรองนั่งสีฟ้า เก้าอี้ หลอดไฟ
ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าเราสามารถถอดรหัสนี้ได้ บางทีเราอาจจะรู้รหัสไขกุญแจก็ได้ อย่างที่ฉันบอกไป บางครั้งพระเจ้าก็บอกใบ้เราเหมือนกัน เมื่อกี้เธอเพิ่งพูดว่าบางครั้งพระเจ้าก็ทดสอบเราไม่ใช่เหรอ ช่างเถอะนะรีบๆหาได้แล้ว ก็ได้ก็ได้ แม่กุญแจสี่รหัสถูกเปิดออก มีพวกเศษใบเสร็จแล้วก็ขยะอยู่ในตู้เก็บของนี้ ได้รับแบตเตอรี่ บางไอเทมในเกมสามารถใช้ได้อัตโนมัติโดยไม่ต้องเปิดหน้าเมนู มีแมลงวันอยู่ในตู้ด้วย
ด้วยความเมตตาของเหนือหัวชินริเทนโกคุจะนำมาซึ่งเส้นทางเลือกที่สี่เฉพาะคนที่ผ่านความตายและการอุทิศตัวเท่านั้นที่จะสามารถหลุดพ้นจากวัฏจักรแห่งความทรมานนี้ได้
ชินริเทนโกคุที่แปลว่าอาณาจักรสวรรค์แห่งความเป็นจริง ดูเหมือนว่าจะมีการตั้งเป็นลัทธิหลังจากเหตุการณ์แก๊สรั่วเมื่อปี 1995 นั่น หรือว่าหัวหน้าสถานีก็เป็นผู้ติดตามงั้นเหรอ ฉันเจอแบตเตอรี่เป็นแพ็คเลย บางทีพวกเราน่าจะใช้มันกับวิทยุได้นะ เธอเปิดมันได้แล้วอย่างนั้นเหรอ คิฮาระจัง ฉันประทับใจจัง เอาละ รีบๆไปเปิดแล้วก็ใช้เนนชากันเถอะ ถ้าฉันใส่แบตเตอรี่เข้าไป วิทยุน่าจะทำงานได้ตามปกตินะ ยังใช้ไม่ได้อีกงั้นเหรอ ลองจูนสัญญาณดูสิ คลื่น 85.2
เกียวเซล โทรศัพท์มือถือรุ่น 526G เบาเกินกว่าที่คุณจะจินตนาการ
มันคือโฆษณามือถือรุ่นล่าสุดของปีนี้ เอ๊ะ มือถือ เธอไม่รู้จักมือถือเหรอ ไม่ ฉันอยู่ที่ค่อนข้างเป็นชนบทนะ มือถือก็คือโทรศัพท์แบบพกพาน่ะ มันเพิ่งจะนิยมมาเมื่อไม่กี่ปีนี้เอง โทรศัพท์ฉันรู้จัก ที่เอาไว้พูดฮัลโหลใส่กล่อง แล้วเจ้ากล่องมันก็จะตอบกลับมาเป็นเสียงต่างๆแต่เกียวเซลรุ่น 526G เพิ่งจะถูกปล่อยในปี 1998 เองนะ แล้วพวกเราก็อยู่ในปี 1995 ทำไมมันถึงได้ออกอากาศโฆษณาปี 1998 ได้ล่ะ นินชะโดยพื้นฐานแล้วเป็นสะพานเชื่อมความทรงจำระหว่างช่วงเวลาต่างๆ ถ้าเธอสามารถรับคลื่นวิทยุของสัญญาณปี 1998 ได้นั่นก็หมายความว่านินชะเสร็จสมบูรณ์ยังไงล่ะ
เพลิงสวรรค์จะร่วงลงมาดังพายุฝน เสียงกรีดร้องแห่งความเจ็บปวดจะดังก้องดุจลมกรรโชก เหนือหัวจะประจักษ์แก่สายตาและช่วยพ้นจากความทุกข์ยาก
อีกแล้วเหรอ ขนนกเรืองแสงสว่างวาบ ดูเหมือนว่าฉันจะกลับมาแล้ว คิริทานิซังหายไปไหนนะ วิทยุไม่ตอบสนองแล้ว ประกาศเตือนฉุกเฉิน หากผู้ใดพบบุคคล ฉันไม่สามารถอ่านส่วนที่เหลือของประกาศได้แล้ว โปสเตอร์หนังเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลือง คำว่าเทเทโรเพื่อนรักก็ยังสามารถมองเห็นได้อยู่จางๆ ทำไมถึงได้มีของที่ดูเหมือนข้าวปั้นอยู่บนเบาะรองนั่งกันนะ นี่ฉันไง คิริทานิ เป็นเพราะคำสาปนั่นฉันก็เลยถูกเปลี่ยนรูปลักษณ์จากมนุษย์กลายเป็นนกพิราบ และฉันก็สามารถพูดได้เฉพาะเวลาที่กลายเป็นนกพิราบเท่านั้น เธอกำลังบอกว่าตอนนี้เธอเป็นนกพิราบเนี่ยนะ นั่นมันไม่สำคัญซะหน่อย อย่าลืมพาฉันไปด้วยล่ะถ้าเธอตั้งใจจะออกไปจากที่นี่ แล้วเธอใช้ปีกบินไปไม่ได้เหรอ เยบ้า เพราะฉันยังไม่ชินกับร่างนกต่างหาก ก็ได้ กระเป๋าของฉันน่าจะมีขนาดใหญ่พอที่จะใส่อะไรที่มีขนาดพอๆกับข้าวปั้นได้ คิริทานิยุกิได้เข้าร่วมทีมของคุณ ใบปลิวที่ถูกเขียนด้วยมือ ตอนนี้คำศัพท์มันอ่านไม่ออกแล้ว ไม่มีอะไรอยู่ในตู้เก็บของเลย โปสเตอร์ผลไม้ขาดๆ โซ่เหล็กที่ยึดบันไดเอาไว้กับที่ถูกปกคลุมไปด้วยสนิม และสามารถมองเห็นส่วนที่แตก บันไดนี่ดูค่อนข้างแข็งแรง ถ้าเอาไปใช้ข้ามหลุมฉันก็สามารถผ่านไปได้ ลำโพงประกาศเงียบไปแล้ว ในที่สุดเราก็ออกมาได้ ฉันบอกเธอแล้วว่าสมุดเล่มนี้จะนำพาพวกเราออกมา ฉันมีบางอย่างจะพูดก่อนที่พวกเราจะออกเดินทางกัน คิริฮาระซัง ฉันรู้ว่าเธอมีคำถามมากมาย ฉันก็อยากจะพูดความจริงให้ฟัง แต่ตอนนี้ฉันไม่สามารถพูดอะไรไปมากกว่านี้ได้ ฉันถูกสาปโดยคำสาปที่ถูกเรียกว่าคำสาปโคโตดามะ ด้วยคำสาปนี้ทำให้ฉันไม่สามารถพูดความลับที่ฉันรู้ได้ ถ้าเกิดฉันพยายามจะพูดความลับออกมา คำสาปจะกลายเป็นมือที่มองไม่เห็นมาบีบคอฉัน ทำให้ฉันไม่สามารถพูดอะไรออกไปได้เลย ฉันไม่สามารถบอกเธอได้ว่าทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ และฉันรู้ความลับพวกนี้ได้ยังไง สิ่งเดียวที่ฉันบอกได้ คือฉันไม่ใช่คนไม่ดี และฉันก็อยากจะออกไปที่นี่พร้อมกับเธอ คิริฮาระ นั่นคือทั้งหมด ฉันรู้มันฟังอาจดูไม่น่าเชื่อ แล้วฉันจะไปว่าเธอได้ยังไง ฉันเองก็ซ่อนบางอย่างไว้เหมือนกัน ฉันมองเห็นสิ่งแปลกๆตั้งแต่ตอนที่ฉันยังเด็ก สิ่งแปลกๆเหรอ อย่างเช่นพวกโยไคหรือผีอะไรพวกนั้น ฉันคิดว่าทุกคนก็เห็นเหมือนกัน แต่ตอนหลังฉันก็รู้ว่าฉันเป็นคนเดียวที่เห็นพวกมัน แต่พวกเขาทุกคนเป็นคนดี และพวกเขาก็ไม่เคยทำร้ายฉัน ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเธอถึงดูใจเย็นผิดปกติขนาดนี้ คิริฮาระจัง ปกติแล้วเด็กผู้หญิงจะกลัวแล้วก็ร้องไห้ ถ้าตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนะ ฉันคิดว่าทุกคนก็มีความลับที่ไม่สามารถบอกใครได้นะ ถ้ามันถูกเปิดเผยไปครั้งหนึ่งแล้ว ก็จะต้องมีคนต้องเจ็บปวด ดังนั้นฉันก็เลยเข้าใจ ถ้ามันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเธอ ฉันก็จะไม่ถามไปมากกว่านี้ คิริฮาระจัง เธอเข้าใจฉัน ฉันประทับใจจัง งั้นก็มุ่งหน้าสู่โรงละครคุโรโมริ ได้สิ ได้รับกระเป๋า มีของเหลวแปลกๆสีแดงไหลซึมออกมาจากดวงตาของกวางในโปสเตอร์ ซึ่งแมวเมื่อกี้นี้หายไปแล้ว โคชูจิน มันดูเหมือนไก่กำลังพูดภาษามนุษย์อยู่เลย นี่เป็นอีกความสามารถหนึ่งของขนนกสีขาว มันทำให้ผู้ถือครองสามารถเข้าใจภาษาของสัตว์ได้ เดี๋ยวนะ ขนนกสีขาวนี่ใช่ขนของเธอหรือเปล่า ไม่ใช่ยะ ชู จิน ชูจิน นี่เป็นภาษาท้องถิ่นของหมู่บ้านชิกานากิ มันหมายความว่านายท่านน่ะ เธอรู้ภาษาท้องถิ่นด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ หมายความว่าไก่พูดภาษาท้องถิ่นเหรอ อ่ะ ฉันรู้นิดหน่อยนะ ชูจิน อิโต คิ บิ ดา รุ ชิน มันพูดว่าอะไรน่ะ มันบอกว่า นายท่านถูกแขวนคอตายน่ะ ถูกแขวนงั้นเหรอ หมายความว่าไงน่ะ ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เธอถามมันให้หน่อยได้ไหม เอ๊ะ นี่ฉันดูเหมือนว่าพูดภาษาไก่ได้เหรอ แต่มันดูเหมือนสายพันธุ์เดียวกับเธอ ฉันก็สายพันธุ์เดียวกับเธอนี่แหละยายบ้า ไปดูที่อื่นก่อนแล้วกัน